ทายสิครับที่นี่ที่ไหน ในปั๊มน้ำมันในตัวเมืองเชียงใหม่ที่อำเภอแม่ริมนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับที่อยากให้เกิด สิ่งดีๆสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมที่สวยงาม ตามต้นไม้ประดับไปด้วยต้นเฟิร์นต้นกล้วยไม้สร้างความชุ่มชื้นลดฝุ่นละออง นี่คือตัวอย่างที่ดีในการจัดการสิ่งแวดล้อม ในเมือง ทุกคนทำได้นะครับที่ทำให้โลกหายร้อนเนี่ย มีความชุ่มชื้นอากาศที่ดี ด้วยการที่ร่วมแรงร่วมใจกัน ทำสิ่งแวดล้อมรอบบ้านรอบอาคาร ให้สวยงามสดชื่น อย่างกรณีนี้ เขาจะเน้นต้นเฟิร์นนะครับเฟิร์นจะเป็นต้นไม้ที่ให้ความชุ่มชื้น สร้างบรรยากาศที่ดี ตามต้นไม้ปลูกประดับเต็มไปด้วยเฟิร์น นะครับ ผมมาเชียงใหม่ครั้งแรกปีพ.ศ. 2021 สมัยนั้นเนี่ยตัวเมืองเชียงใหม่ชุ่มชื้นสวยงามสงบเงียบแต่ปัจจุบัน ในตัวเมืองแย่แล้วครับ อากาศไม่ค่อยดีแต่นี่ในปั๊มที่อำเภอแม่ริมเนี่ย มีการตกแต่งจัดการภูมิทัศน์ที่ดี ประดับด้วยต้นไม้สีเขียว หายใจเต็มปอด อากาศบริสุทธิ์ ถ้ามาแถวเชียงใหม่ที่อำเภอแม่ริมลองแวะมาในปั๊มนะครับปั๊มน้ำมันหลายแห่งเนี่ยจะมีการตัดแต่ง ภูมิทัศน์แต่งต้นไม้ที่สวยงามแบบนี้นะครับ ถ้ามีดีก็ต้องชมครับ อันนี้ในปั๊มปตท.มีกล้วยไม้มีเฟิร์น สิ่งดีๆ ที่ควรชื่นชมนะครับตกแต่งบริเวณกัน ประดับตกแต่งให้เกิดความสวยงามด้วยภูมิทัศน์ที่ดีนะครับแต่งด้วยดอกไม้ ดอกไร่นะครับ มีการดูแลอย่างดีเยี่ยม นี่ครับผมชอบ ใครชอบดอกไม้ก็มาถ่ายรูปกับดอกไม้แถวๆโคนต้นไม้ได้นะครับมีทั้งแบบธรรมชาติ มีทั้งแบบปรุงแต่ง มีการดูแลที่ดีต้องขอบคุณ การจัดการดีๆแบบนี้นะครับ ที่สวยงาม สวยสุดๆ แม้แต่ข้าง กำแพงรั้วนะครับก็มีต้นไม้ตัดแต่ง บังมุมขณะเดียวกันก็สร้างสีเขียว บดบังนะครับส่วนที่ไม่สวยงาม นี่ขนาดในห้องน้ำนะครับยังสวยงามขนาดนี้ นี่แหละครับ การจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดี ในปั๊มน้ำมันที่เมืองเชียงใหม่ ดูแล้วสดชื่นน่าดูเลย อย่างจะเดินเข้าไปอยู่ในดงเฟิร์นสวยๆ บรรยากาศสดชื่น สูดอากาศบริสุทธิ์ที่เมืองเชียงใหม่ กับ Go with me ไปกับหิน